บ้านที่เคยอยู่ด้วยกันระหว่างติ๊กบิ๊กบราเธอร์และศรรามค่ะสำหรับติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือกนิษฐรินซึ่งเป็นสาวสวยผู้เคยครอบครองหัวใจของหนุ่มศรรามไปได้ คู่นี้ถือเป็นคู่รักที่ผ่านกระแสข่าวมาด้วยกันอย่างมากมายแล้วค่ะ ตั้งแต่เปิดตัวคบกันจนกระทั่งได้สร้างครอบครัวเล็กๆ มีทายาทตัวน้อย ล่าสุดก็ปล่อยโฮกลางรายการโหนกระแส ยอมรับทำชีวิตครอบครัวพัง ตั้งครึ่งล้านในแบงค์ที่หายก็เป็นคนไปกดเอง ยืนยันศรรามรู้เรื่อง แต่ยังคงไปแจ้งความ ชี้จุดแตกหักก็เพราะว่าอมเงินค่ามัดจำนั่นเองค่ะทำให้ศรรามไล่ออกจากบ้าน และในวันนี้เราจะพาทุกท่านนั้นมาส่องบ้านของทั้งคู่ที่เคยอยู่ร่วมกันละค่ะว่าจะมีความสวย และน่าอยู่ขนาดไหนมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าหลังจากที่ทั้งคู่นั้นมีปัญหากันและเลิกลากันไป ทางด้านของคุณแม่ติ๊กเองก็ไม่ได้มีโอกาสเจอน้องวีจิอีกเลยละค่ะ และทางด้านหนุ่มศรรามยังประกาศชัดอีกว่า ที่มีการออกมาโพสต์แบบนี้ ก็หวังที่จะให้สาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์นั้นได้มีการปรับตัว เพื่อที่จะกลับมาดูแลลูกอย่างน้องวีจิด้วยกันอีกในอนาคตค่ะ สุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ